ที่รักผมหนาวไข่
แล้วยืนท่องเพลงอยู่ได้ทำไม ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
ขอใส่กางเกงในคุณได้ไหม
โอ้ย นี่จะบ้าหรือยังไงเนี่ย
ผมเคยเอามาใส่ด้วยคุณไม่รู้
มาโถเว้ยเวรกรรม เฮ้ย ให้ตายสิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยคุณเอากางเกงในของฉันมาใส่ถึงว่าทำไมกางเกงในของฉันถึงได้มีรูที่เป้าทุกตัวเลย คุณมีจู ฉันมีจิ๋ม มันใช้ด้วยกันได้ซะที่ไหนล่ะ
เลิกพล่ามแล้วถอดมาสักทีเถอะ ผมหนาวทั้งยวงแล้วเนี่ย จะบอกอะไรให้นะ ป้าป๋าของคุณก็เคยเอากางเกงในแม่ของคุณมาใส่เหมือนกับผมนั่นแหละ
ฮะ นี่เล่นถึงแม่เลย อย่ามาสเตอร์เบอรี่ซะให้ยากถ้าแน่นะก็เอาหลักฐานมาให้ฉันดูสิ
จัดให้
นี่คุณเอากางเกงในของฉันมาใส่อีกแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยขาดกันหมด
แล้วมันจะอะไรกันนักกันหนาเราอยู่ด้วยกันจะเอากางเกงในมาใส่ด้วยกันไม่ได้หรือยังไงที่คุณเอาให้เพื่อนคุณใส่ไม่เห็นจะขาดเลย
โอ้ตายจริงด้วย กางเกงในฉันเป้าตุงฉัน ไม่ ไม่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  ไม่ ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นแฟชั่นนะ ไม่ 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 ไม่